เองถูกป่ะ นั้นกฎระเบียบมันก็ไปเก็บพวกนี้มันตกลงดีไม่ดี
ดี
ดี หมายความว่ามันมีข้อผิดพลาดแต่ตัวเองเก็บให้เรียบร้อยอย่างเงี้ย แล้วมันจะแปลเสียได้ไงมันก็แปลเสียไม่ได้ถูกป่ะ
ครับ
เราต้องดูด้วยว่าความคำที่มันพูดออกมาเนี่ยนี่ขนาดผมไม่ได้ใช้คำศัพท์ภาษาจีนนะผมใช้ภาษาไทยล้วนๆเลยนะ
ครับ
ถ้าใช้คำศัพท์ภาษาจีนนะแบบชิกสัว ขักเสียกัวหรือขักเจะซิงนี่ตายเลยนะ
อืมใช่
ใช่
อ่า เรียนไม่จบเลยเขาเนี่ย ปกติภาษาไทยกูก็งงใจหาแล้วเสือกบอกภาษาจีนอีก
แต่เป็นไทยยังงงเลยครับ
นี่ขนาดแปลเป็นไทยแล้วนะ ดีไม่ใช้เสียงอีสานเด้อ
<laughs> มีซาวแท็กด้วยในนั้น
อาจารย์น่าเข้าใจนะอาจารย์แต่เดี๋ยวยี่ทรงไม่เข้าใจนะอาจารย์
เออ เอาไม่เข้าใจไม่เป็นไร
เข้าใจครับพอรู้เรื่องบ้าง <laughs> เขาไปลาวมาแล้วไม่ต้องห่วง
ที่ออฟฟิศเขามีเยอะ ไปลาวมาแล้วได้มาแล้วลาวอ่ะ